เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่องผมมาจากต่างดาวครับโดยคุณนักเขียนสติหลุดตอนที่ 30 นะครับถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน เสือซ่อนเล็บ หยุดลวนลามผมแล้วลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ผมดันหน้าอกของคนที่นั่งตักผมอยู่เบาๆแล้วทำเสียงเรียบราวกับก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเด็กนี่จับเข้าไปที่ตรงจุดยุทธศาสตร์เต็มๆเจ้าเด็กที่กลายเป็นวัยรุ่นได้โอกาสก็จับนู่นจับนี่ที่ร่างกายของผมแถมยังทำท่าทางจะอ่อยผมอีกต่างหาก เด็กนี่แก่แดดเกินไปแล้วหาเรื่องให้ผมเข้าคุกข้อหาพรากผู้เยาว์หรือไง ไม่มีวันซะหรอกไอเด็กบ้า ไม่เอา ผมอยากนั่งตรงนี้นี่นะ เขาทำเสียงอ่อยแล้วเอามือมารวบคอผมไว้พร้อมกับเอียงคอเล็กน้อยแล้วส่งสายตายั่วยวนมาให้ ลุกขึ้น ไม่ลุก ถ้าไม่ลุก ผมจะทำโทษนะ ผมทำเสียงเข้มใสแล้วเอามือไปจับสะโพกเขาไว้ ไม้อ่อนไม่ได้ผลใช้ไม้แข็งเลยแล้วกัน ทำอะไร ทำบนเตียงหรือเปล่า เขาไม่ยอมแพ้เอามือนึงสอดเข้าไปในเสื้อสูทของผม แล้วเอาใบหน้านั่นซุกมาที่หน้าอกกว้างของผม ผมคงต้องจริงจังมากกว่านี้สินะ ตุบ ผมช้อนตัวคนตัวเล็กที่นอนซุกผ้าห่มอยู่วางไว้ที่โต๊ะทำงานเขาทำหน้าตกใจที่ผมทำแบบนั้น ชอบยั่วยวนผมนักแล้วก็ ขอแกล้งสักหน่อยแล้วกัน ถ้าจะยั่วแกขนาดนี้ ผมทนไม่ไหวแล้วนะ ผมเอ่ยแล้วค่อยๆเอามือลูบไปที่บั้นท้ายของเขาจนพอใจจึงเอามือจับคอของเขาเอาไว้ก่อนที่จะใช้ริมฝีปากของผมค่อยๆทาบลงไปที่คนใต้ร่าง พี่ ผม หายใจไม่ออก เขาทำเสียงอู้อี้ในลำคอผมเลยผลาตัวออกมาแล้วกลับมานั่งที่เก้าอี้เช่นเดิม ผมคิดว่าควรหยุดแค่นี้ ก่อนจะขาดสติทำสิ่งที่ไม่สมควรลงไป พี่ครับ เฮ้ย ผมดันเก้าอี้ออกมาจากการจู่โจมของเขาแต่ช้าไปเขาดันตัวเองขึ้นแล้วลุกมานั่งตักผมซะแล้ว เขาเอาสองมือมาจับใบหน้าของผมไว้แล้วทำแบบที่ผมทำก่อนหน้านี้ นายเสียสติไปแล้วหรือไง ผมตะโกนเรียกสติเขาแต่เขาก็ยังทำมันโดยไม่สนใจอะไร ดวงตาสีฟ้าน้ำทะเลนั่นกำลังฉ่ำเยิ้มอย่างเชิญชวน และดูเหมือนผมกำลังตกอยู่ในคำเรียกร้องของเขา ผมกำลังขาดสติ ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ควรจะหยุดหรือไปต่อดี พี่รุนแรงจังเลยครับ เขาครางฮือในลำคอเมื่อผมจูบตอบมือไม้เริ่มไม่อยู่กับตัว จับไปที่แผ่นหลังของเขาแล้วกดให้ต่ำลงมา ผมเลื่อนริมฝีปากออกมาก่อนจะซุกไปที่ซอกคอของเขาเบาๆอยากโดนทำอีกไหมล่ะหึ ผมเอ่ยถามเขาตอนนี้ผมกำลังมีอารมณ์หื่นๆในสมองเต็มไปหมด เขาส่งเสียงเบาๆไม่พูดอะไร แต่สายตาที่กำลังจ้องมองมายังผมก็สื่อให้รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ พอแค่นี้ก่อน ผมยังเจ็บแขนอยู่ ผมเอ่ยแกล้ง แต่แขนผมยังหักอยู่ จริงๆการรักษาด้วยตัวเองเป็นไปค่อนข้างช้า คงต้องไปหาหมอแล้วล่ะ แขนเจ็บแล้วอย่างอื่นใช้งานไม่ได้เหรอ เขาทำหน้าหงอยๆ สายตาจ้องต่ำมาที่หน้าท้องของผม แล้วหลุบต่ำลงมาอีก มองตรงไหนเนี่ย ไอเด็กนี่ แก่แดดนะเราเนี่ย ผมเอานิ้วดีดไปที่หน้าผากเบาๆ เขาเอามือมากุมหน้าผากไว้ ผมหมายถึงแขน พี่คิดอะไรของพี่เนี่ย เขาบ่นกระปอดกระแปดแล้วทำหน้าทำตากวนใส่ นั่นสิ ผมคิดอะไรอยู่กันนะ อยากให้ผมจับอีกหรือไง เขาทำหน้ากระลิ้มกระเหลี่ยใส่ผม และจับไปที่ต้นขาของผม อีกนิดนี่ กลางตัวแล้วนะ เต็มไม้เต็มมือแน่นอน ไม่ต้องเลย ผมโทรเรียกประยุทธ์ให้เตรียมรถ ผมจะไปโรงพยาบาลสักหน่อย แขนของผมอาการไม่ดีขึ้นเลย ถึงผมจะไม่ใช่มนุษย์โลกแต่การรักษาตัวเองยังช้าเกินไป ถ้าอักเสบผมต้องงดใช้แขนไประยะหนึ่งเพราะคงทำอะไรไม่ได้สะดวก อีกอย่างเจ้าเด็กนี่ก็เอาแต่ดึงดันให้ไปหาหมอ แถมยังมีหน้ามาบอกว่าแขนเจ็บทำอะไรกันไม่สะดวก ไม่ถามสักคำว่าผมจะทำไหม เดี๋ยวเถอะ ยั่วยวนมากผมจะจับกดให้สักวัน และอย่ามาร้องขอให้ผมหยุดกันแล้วกัน วนกลับมาคิดอะไรหื่นๆอีกแล้วเนี่ย ลืมๆมันไปสิ ในที่สุดผมก็มาโรงพยาบาลจนได้ ประยุทธ์เดินไปยื่นเอกสารให้ผมแล้วเหลือผมกับเด็กหนุ่มนี่2 คน ผมให้นั่งรออยู่ข้างนอก หมอแจ้งว่าผมต้องใส่เฝือกเพราะกระดูกหัก แล้วเขียวช้ำไปทั้งแขน ผมพยักหน้าตามคำแนะนำของหมอ ใช้แขนได้ข้างเดียวสินะ พอทำการใส่เฝือกไปที่เรียบร้อย ผมก็กวาดสายตาไปรอบๆว่าเด็กนั่นอยู่ที่ไหน บอกให้นั่งตรงนี้ทำไมไม่เชื่อฟังกันเลย หรือว่าจะถูกจับไปฆ่าเหมือนตอนนั้นกันนะ ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก หวังว่าสิ่งที่ผมคิดจะไม่เกิดขึ้นนะ เห็นเด็กผู้ชายตรงนี้ไหมครับ ผมเดินเลี้ยวไปถามนางพยาบาลแถวนั้น อ๋อ เห็นเดินลงไปข้างล่างแล้วนะคะ ครับ ขอบคุณครับ ผมเอ่ยแล้วเดินเร็วๆออกไปหลังจากจ่ายเงินค่ารักษา ผมเดินออกไปหารอบๆก็ยังไม่เจอ เขาหายไปไหนกันแน่นะ เป็นห่วงจะแย่อยู่แล้ว ครามพาร์ทอีกด้านหนึ่ง พี่จะพาผมไปไหนเหรอ เออหน้าตามพี่มา เดี๋ยวพี่พามาเจออะไรเด็ดๆอ่ะ ชายแปลกหน้าจูงมือเด็กน้อยในร่างผู้ใหญ่ไปอีกด้านหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนเดินผ่าน ไม่เห็นมีใครเลย ผมเอ่ยอย่างแปลกใจที่ถูกพามาในห้องหนึ่งที่ไม่มีคนสักคน ผมเดินหลงทางหาทางกลับไม่ได้ เขาอาสาจะไปส่งผม ผลัก พี่จะทำอะไรเนะ่ะ ผมร้องอย่างตกใจเมื่อเขาปิดประตูลง แล้วเดินเข้ามากระชากเสื้อผมออก คนคนนั้นกรอกน้ำอะไรบางอย่างใส่มาในปากของผม <coughs> <laughs> ผมเช็ดที่มุมปากจะให้กินน้ำก็บอกดีๆก็ได้นี่นะ เดี๋ยวกูจะให้ความสุขมึงเอง <laughs> ชายแปลกหน้าเอ่ยแล้วค่อยๆถอดกางเกงร่นไปจนถึงหัวเข่าบอกตามตรงว่าตอนนี้ผมกลัวเขามากถึงผมจะแกล้งอ่อยพี่แดเนียลมาบ้าง เขาก็ไม่เห็นทำอะไรแบบนี้เลย คนคนนี้กำลังจะปล้ำผม หุ่นน่ารักดีนี่หว่า เขาเอามือมาลวนลามผมจนผมต้องส่ายหน้าหนี อ้าขาออก ไม่ ผมเอ่ยด้วยความกลัวแล้วหนีบขาแน่น เพีย กูบอกว่าให้อ้าขาออก ไม่เอา ผมน้ำตาไหลพรากหลังจากโดนตบจนหน้าชา หน้าหันไปตามแรงที่เขาฟาดลงมา อยู่ๆผมก็รู้สึกร้อนรุ่มอย่างประหลาดหรือว่าเป็นเพราะน้ำอะไรนั่นที่เขาให้ผมดื่มเข้าไปก่อนหน้านี้ ผมเริ่มควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ผมกำลังคล้อยตามสัมผัสที่ได้รับ อย่านะ ผมร้องห้ามเมื่อเขาจะถอดกางเกงของผมแต่ผมไม่มีแรงจะขัดขืนเลย อยากจะหลับแล้วก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ แดเนียลพาร์ต อย่านะ เสียงเด็กนั่นนี่ ผมเดินเร็วๆไปตามเสียงนั้นผมมั่นใจว่าเป็นเสียงของเขา เกิดอะไรขึ้นกันแน่ถึงทำเสียงตื่นกลัวแบบนั้น กึกกึก ห้องล็อก ผมเงี่ยหูฟังจากประตู ได้ยินเสียงโครมครามจากด้านในที่ไม่ดังนัก ไม่ ปล่อยผมนะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ปัง เมื่อผมมั่นใจว่าเป็นเสียงของเด็กนั่นก็กระโดดถีบประตูอย่างแรงแต่มันช้าไม่ทันใจเลยใช้พลังคลายกลอนประตูออก และเปิดประตูเข้าไปด้านในทันที พอเห็นภาพตรงหน้าก็ต้องผงะ เด็กนั่นอยู่ในสภาพเกือบเปลือยที่กำลังทำหน้าจะร้องไห้ กับผู้ชายอีกคนที่กำลังบีบคอเด็กนั่นอยู่ พอเห็นแบบนั้นผมก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่ กระโจนเข้าไปตะบันหน้าไอ้คนนั้นจนสลบด้วยมือข้างเดียว นายเนี่ยปลูกการเป็นนักฆ่าฉันดีจริงๆนะ ผมเหยียดยิ้มมุมปากและปล่อยให้ด้านมืดออกมาเป็นกลุ่มควัน ปรากฏให้เห็นมัจจุราชที่ส่งยิ้มมาให้คนที่กำลังสลบ จัดการมาซะ อย่าให้เหลือร่องรอย กลุ่มควันสีดำลอยไปโอบรัดคนแปลกหน้า ค่อยๆหักแขนหักขาทีละข้างอย่างช้าๆจนแหลกละเอียด และได้กลืนกินร่างที่แหลกละเอียดของคนที่มาแตะต้องคนของเขา มาสมควรแล้วที่เขาจะได้รับมัน <laughs> ช่วยผมด้วย เด็กนั่นกำลังร้องไห้ออกมาอย่างน่าสงสารเขากำลังหวาดกลัว กลัวคนที่จะมาแตะต้องเขาหรือผมที่ทำอะไรสยดสยองต่อหน้าเขากันแน่ ไม่ต้องกลัวนะ ผมปลอบประโลมเขาแล้วใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย ตัวของเขาสั่นหงึกๆไปตามการร้องไห้ที่กำลังกลั้นไว้ พี่ครับ อย่าจำมัน ฉันไม่อยากให้นายมาจำเรื่องแบบนี้ ผมกดหัวเขาแล้วซุกไว้ที่หน้าอกของผมผมเอื้อมมือไปลูบหัวเขาเบาๆก่อนจะทำการลบความทรงจำบ้าๆนั่นไปจากสมองเขา พี่ เขาปรือตามามองผมพักหนึ่งแล้วสลบไป พรุ่งนี้นายก็จำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ตื่นแล้วเหรอ ผมลูบหัวเขาเบาๆ ตอนนี้ผมจับให้เขานอนบนตัก ผมคงต้องใจดีหน่อยแหละนะ จิตใต้สำนึกเขากำลังหวาดผวาอยู่ด้วย ฮะ ผมร้องไห้เหรอ เขาเอามือมาแตะๆแถวๆตาที่มีน้ำใสๆคลอออกมา ผมรู้ว่าตลอดกาลลบความทรงจำภาพเดิมๆจะวนกลับเข้ามาในหัวครั้งแล้วครั้งเล่า และผมเองก็ดูเขาร้องไห้ในทุกครั้ง ผมไม่ชอบใจเอาซะเลย นายก็แค่ฝันร้าย เรียกแต่เด็กนี่เด็กนี่ นาย นาย ผมไม่มีชื่อเหรอฮะ เด็กนั่นเกาหัวแกรกๆนั่นสินะ เด็กนี่ชื่ออะไรกันนะ อยากชื่ออะไรล่ะ ไม่รู้สิ พี่ตั้งให้หน่อยได้ไหมครับ เขามองตรงมาที่ผม สายตาเลยสบกันพอดี เพราะผมก็มองไปที่เขาเช่นกัน ครับ คืออะไรเหรอ ตาของนายสีฟ้าน้ำทะเล ฉันนึกถึงทะเลสีคราม ผมนึกถึงแบบนั้นจริงๆ ตาของเขาเหมือนน้ำทะเลที่มีความสดใส และมีหลุมดำแอบซ่อนให้ผมอยากดำดิ่งลงไป ด้วยความเต็มใจ นายชื่อคราม พี่ตั้งชื่ออะไรผมก็ชอบหมดละ เขาส่งยิ้มน่ารักมาให้ ฟอร์ด ขอบคุณที่ตั้งชื่อให้นะพี่ เขาหอมแก้มผมฟอดใหญ่แล้วกระโดดขึ้นเตียงไป อยากจับหนูพี่อีกจัง เขาลุกพรวดขึ้นมาบอก ผมได้หลุดขำพรืดออกมา นอนไปเลยเด็กลามก บอกฝันดีก่อน ฝันดี แค่นี้เหรอ เขาทำหน้ามุ่ยแล้วล้มตัวลงนอน ผมเดินเงียบๆไปที่เตียงแล้วบรรจงจูบหน้าผากเด็กนั่นเบาๆ เขาทำหน้าอึ้งๆสักพักไม่รู้ว่าเขินหรือว่าอะไรดิ้นไปดิ้นมาบนเตียง ฝันดีนะพี่ เขาเอาผ้าห่มปิดไว้เหลือแค่ตาที่โผล่ออกมา เขายิ้มให้บางๆแล้วจะเดินออกไปจากห้อง ประตูไม่ต้องล็อกนะพี่ คืนนี้จะย่องไปหา อยากโดนเหรอ ผมเอ่ยอย่างท้าทาย ดูซิจะมาไม้ไหน เปล่า แกล้งพี่แล้วสนุกดี พอพูดตรงๆผมก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน งั้นฝันดีนะครับ ฮะ เขายิ้มให้ผมแล้วหลับตาลง ร่างของเขากลายเป็นเด็กน้อยอีกครั้ง การเจริญเติบโตเนี่ยยังไม่คงที่สินะ ฉันชอบให้นายยิ้มแบบนี้มากกว่านะ ความสุขของผมคงเป็นเขาคนที่นอนตรงนี้ เมื่อไหร่จะโตแบบสมบูรณ์สักทีนะ ชักจะรอวันนั้นไม่ไหวอยู่แล้วเชียว ความอดทนมันก็มีขีดจำกัดนะครับ <laughs> เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 30 นะครับ เป็นไงกันบ้างตอนเนี้ย หวานช่ำนะ จะกินเด็กแต่ก็ยังกินไม่ได้ต้องรอให้โตเต็มที่ก่อนน่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนสติหลุดด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจ๊ะแมว สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด